60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
สรุปผลการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด ประจำปี 2565 หน่วยงานพัฒนาชุมชนใสสะอาด ท้าทาย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดนโยบายด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบ โดยให้มีมาตรการและระบบเทคโนโลยี นวัตกรรมที่ช่วยป้องกัน และลดการทุจริตประพฤติมิชอบ รวมทั้งเป็นเครื่องมือในการติดตามการแก้ไขปัญหาทุจริต และประพฤติมิชอบอย่างเป็นระบบ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างเสริมให้หน่วยงาน และข้าราชการในสังกัดตระหนักรู้ และมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ และได้ดำเนินโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ขับเคลื่อนกิจกรรมตามมิติต่างๆ ดังนี้
มิติที่ 1 บทบาทของผู้บริหาร จัดทำโครงการเชิงนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมตามมิติที่ 1 จำนวน 3 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการพัฒนาชุมชนบึงกาฬใสสะอาด โปร่งใส ไร้ทุจริตพิชิตองค์การ 4.0 2. โครงการพัฒนาชุมชนบึงกาฬสร้างสรรค์องค์การภาครัฐ 4.0 3. โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการดำเนินงานตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ 4. การเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรด้านการเงินการคลัง การบัญชีและพัสดุ โดยมีมาตรการสำคัญ 5 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานบุคคล 1. จัดทำประกาศมาตรการปฏิบัติตนของข้าราชการ 2. คำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติราชการ 3. แต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองผลการประเมินผลการปฏิบัติราชการ 4. แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานบุคคล 5. ประกาศเรื่องเกณฑ์การบริหารงานบุคคล 6. ประกาศเรื่อง นโยบายการบริหารงานด้านความโปร่งใส 2. ด้านการบริหารงบประมาณ 1. จัดทำแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ 2. จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานด้านการเบิกจ่าย ด้านการเงินการบัญชี และพัสดุ สนับสนุนการปฏิบัติงาน 3. ประเมินผลใช้จ่ายงบประมาณตามแผนการ 3. ด้านการส่งเสริมการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่ราชการ 1. จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ข้าราชการดำรงชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่การปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ 2. สื่อสารเพื่อให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติราชการ โดยการสร้างธนาคารความดี และการเป็นนักพัฒนาที่ดี 3. จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ประชาชน ภาคีเครือข่ายดำรงชีวิตยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ การปลูกผักทุกครัวเรือน การจัดตลาดนัดสีเขียว 4. สร้างเครือข่ายความร่วมด้านการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ เครือข่ายการพัฒนาคุณภาพชีวิตโคกหนองนาจังหวัดบึงกาฬ
4. ด้านการส่งเสริมค่านิยมองค์การ ABCDEFSNP
1. ประกาศเจตนารมณ์ในการจัดทำนโยบายการกำกับดูแลองค์การที่ดี 2. แต่งตั้งคณะกรรมการและจัดทำแผนการขับเคลื่อนค่านิยมองค์การ 3. ขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผน และประกาศเชิดชูเกียรติบุคลากรค่านิยมองค์การ 5. ด้านการจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ 1. เพิ่มช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ติดต่อด้วยตนเอง ตู้ปอน 11 ปจังหวัดบึงกาฬไปรษณีย์และทางอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ กล่องรับเรื่องราวร้องทุกข์ ทางโทรศัพท์ โทรสาร 2. ประกาศขั้นตอนการให้บริการเรื่องร้องเรียน และเรื่องร้องทุกข์ 3. จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานรับเรื่องการร้องเรียนร้องทุกข์ 4. จัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ มิติที่ 2 เปิดเผยข้อมูล 1. จัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารสำหรับบริการประชาชนระดับจังหวัด 1 แห่ง และระดับอำเภอ 8 แห่ง 2. ดำเนินการประกาศการจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์และศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ 3. การให้บริการประชาชน โดยการจัดทำมุมให้บริการแก่ประชาชน นำระบบสารสนเทศมาช่วยในการสืบค้นข้อมูล ทำให้ค้นหาได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว 4. กำหนดขั้นตอนการให้บริการต่างๆ ได้ติดประกาศให้ประชาชนทราบและลงข้อมูลในเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ 5. จัดทำศูนย์ข้อมูลข่าวสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์
มิติที่ 3 การมีส่วนร่วม 1. การแต่งตั้งหรือมอบหมายให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง ได้แก่ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP to E-commerce งบประมาณ 1,716,900 บาท คณะกรรมการร่วมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด งบประมาณ 20,000 บาท 2. การมีส่วนร่วมของประชาชนในการขับเคลื่อนโครงการสำคัญ ได้แก่ กิจกรรมปลูกผักสวนครัว การเผยแพร่ลายผ้ามัดหมี่พระราชทาน โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน กิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 3. จัดทำแบบสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในการมาขอรับบริการ มิติที่ 4 องค์กรคุณธรรม 1. จัดให้มีการลงนามรับทราบประกาศจังหวัดบึงกาฬ 2. จัดการประชุมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมข้าราชการ 3. จัดทำแผนปฏิบัติการในการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมและจรรยาข้าราชการ 4. แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการดีเด่น กรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี พุทธศักราช 2565 จำนวน 6 คน 5. คัดเลือกบุคลากรในสังกัด เพื่อเข้าร่วมโครงการข้าราชการต้นแบบด้านจริยธรรม The Icon จำนวน 1 คน 6. การสร้างการรับรู้ประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2564 7. สร้างแหล่งเรียนรู้สำหรับถ่ายทอด และขยายผลไปสู่องค์กรต่างๆ ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้กิจกรรมพัฒนาชุมชน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มิติที่ 5 สภาพแวดล้อม 1. ประกาศนโยบาย 5 สะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ประกาศมาตรการ มาตรฐานและหลักเกณฑ์ 5 สะ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติในกิจกรรม 5 สะ 2. ดำเนินการจัดทำโครงการพัฒนาชุมชนบึงกาฬสะอาดน่าอยู่ มุ่งสู่องค์กรแห่งความ 3. แต่งตั้งคณะกรรมการ อนุกรรมการที่เกี่ยวข้อง 4. จัดทำแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาชุมชนบึงกาฬสะอาดน่าอยู่ มุ่งสู่องค์กรแห่งความสุข 5. จัดให้มีการทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day ดำเนินการทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ มีการตรวจประเมินผล 5 สะ ระดับจังหวัด อำเภอ 6. ประกาศผลการตรวจประเมินผลการดำเนินกิจกรรม 5 สะ อยู่ในระดับดีเด่น 8 หน่วย ระดับดีมาก 4 หน่วย ผลการดำเนินงาน 1 หน่วยงานมีการบริหารจัดการด้วยหลักความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และประชาชนได้รับการบริการจากภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนอย่างมีประสิทธิผล ได้รับประโยชน์ 2. เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนมีการบริหารงาน งบประมาณ ด้วยความโปร่งใส และขับเคลื่อนค่านิยมองค์การของกรมการพัฒนาชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างสังกัด ไม่มีผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัย ผลสำเร็จดังกล่าวสะท้อนผ่าน การบริหารงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬไม่มีเรื่องร้องเรียน บุคลากรมีความรักในองค์กร และมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่สามารถบริหารงบประมาณอยู่ในลำดับที่ 1 ของประเทศ ประชาชนมีความสุขมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น จากกิจกรรมของกรมการพัฒนาชุมชน
60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน